สวัสดีครับ เอ ไอ เอส Play นะครับขอนำคุณผู้ชมมาที่สนามกีฬากลางจังหวัดอุทัยธานีนะครับ เพื่อติดตามชมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก สาม ครับในรอบแชมเปี้ยนลีกนัดประเดิมสนามเลยครับเป็นเกมระหว่างเจ้าบ้านนะครับอุทัยธานี เอฟ ซี ครับต้อนรับการมาเยือนของพัทยาดอลฟินยูไนเต็ดครับ เอาครับผู้ตัดสินครับกฤษตินนะครับสายสมบัติให้สัญญาณเริ่มเกมนะครับ นี่ครับห่างจากกรอบ สิบแปด หลามาเพียงเล็กน้อยครับเปิดเข้าไปครับจิตปัญญาลูกนี้ล้นมาถึงริคาโดแล้วยังไงโอ้โหไม่ได้ครับโอ้เจอเซฟครับจังหวะแรกเจ้าตัวพยายามจะฟ้องผู้ตัดสินว่าบอลนั้นข้ามเส้นไปแล้วนะครับ
เปิดมาตรงนี้โอ้แม่นจริงๆครับผ่านมาหมดเลยแล้วดูครับแท็บตรงนี้ปัดไว้ได้เลยครับหัสชัย
ขึ้นมาอีกครั้งครับ พัทยา ให้มาตรงกลางทางขวาขยับให้แล้วแต่ไม่ให้แต่ยิงไกลลูกนี้โอ้โหแม่เกือบได้ครับลูกยิงของธีรพงศ์ ทุ่มเร็วเลยครับอุทัยธานีแล้วยิงเข้ามาลูกนี้โอ้โหเกือบได้เหมือนกันครับจังหวะยิงของชิโกซี่เอมบานะครับยังเก็บบอลจังหวะสองได้อีกครั้งหนึ่งครับ แม่แต่พอมันเร่งจังหวะนี่มันก็เกิดความผิดพลาดได้ง่ายครับเอาครับตอนนี้เป็นบอลโต้ขึ้นมาของพัทยาบ้างนะครับอยู่ที่เปโดโรดริเกสตบกลับเข้ามาลูกนี้โอ้โห น่าได้จริงๆครับจังหวะชาร์จครับ
ดูจังหวะมาของทาง เปโดรครับ หนึ่งหนึ่งผ่านจูเนียร์มาเฉยเลยครับแล้วดูหักเข้ามาโอ้โหได้แท็บตรงนี้ ยังติดเซฟทางวรวุฒิครับ
บริเวณหน้าเขตโทษตอนนี้แหม ในชุดสีฟ้านี่ถือว่าเพียบเลยครับ ขยับขึ้นหน้ามาได้สวยเปิดด้วยซ้ายให้กับซานโตสพักอกลงและยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ ขึ้นนำไปแล้วครับเจ้าบ้านอุทัยธานีจากริคาโดซานโตสครับโอ้ถือว่าเป็นลูกยิงที่สุดสวยจริงๆครับ
จังหวะนี้สุพจน์ผ่านมาเฉยเลยครับแล้วดูครับขอมืออยู่ครับ ยกตัวนี้มาแล้วแต่งแล้วกดเลยเสาแรกครับ มิวลาให้เปิดแบบนี้อันตรายครับพักมาแล้วหายเลยครับโอ้โหหวดด้วยขวา น้ำหนักดีจริงๆทิศทางอาจจะไม่หนีมือทาง หัสชัยเท่าไหร่เลยครับยิงไปแทบตรงตัวเลยแต่ว่าทิศทางเนี่ยมันพอยิงแล้วมันเต็มข้อครับโอ้โห บอลออกข้างไป
ให้มาสวยเลยครับชีโกซี่แต่ต่อให้กับซานโตสลูกนี้เจอเตะร่วงลงไปในเขตโทษและผู้ตัดสินก็เป่าให้เป็นจุดโทษกับเจ้าบ้านทันทีเลยครับไม่ต้องคิดนานครับ
มีจังหวะมาขวางจริงเลยครับแล้วก็เสียบไป ไม่โดนบอลเลยนะครับพยายามที่จะชักเท้ากลับแล้วนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ทันครับ
เอาครับผู้ตัดสินให้สัญญาณครับ ริคาโดซานโตสค่อยๆขยับเข้ามายิงลูกนี้เอาไม่ได้ครับติดเซฟจังหวะแรกแล้วซ้ำเข้าไปครับโอ้โห แม่เกือบทำได้อยู่แล้วครับหัสชัยครับแต่บอลเจ้าคำมันกระดอนมาเข้าทางริคาโดซานโตสครับ
หมดปัญญาจริงๆครับวิ่งมายิงครับ แล้วอีกทีหนึ่งครับ จมูกไวมากๆนะครับ ริคาโดซานโตส พอรับกระเฉาะมาเนี่ยตามต่อเลยครับ เซฟด้วยขาครับสุดๆแล้วนะทางหัสชัย
ผู้ตัดสินว่าเป่าจบเกมครึ่งแรกครับ โยนเข้ามาลูกนี้มีการได้มงด้วยแต่บอลมันหลุดกรอบครับโอ้โหจังหวะนี้ถือว่าเสียดายครับ
ทีเด็ดหรือเปล่าครับ
เปิดเข้าไปลูกนี้ยิงเลยครับแม่แต่บอลไปชนคาน
มุมแคบก็จริงแต่ว่าเลือกลองเสี่ยงดูครับโอ้โหเกือบได้เหมือนกันครับบอลมันฮุกไม่ทันนะครับไปชนคาน
เปโดวันนี้ยังเอาชนะแนวรับของอุทัยธานีไม่ได้และทุ่มเร็วต่อขึ้นหน้ามาเลยครับ สุภกิจยิงเข้ามาเลยครับโอ้ ก็ยังไปเข้ามือวรวุฒินะครับนพทัศนนท์ครับ จะเปิดฟรีคิก เท้าซ้ายโยนเข้ามาลูกนี้ยังไงโอ้โหเกือบได้เหมือนกันครับต้องปัดทิ้งไปก่อนครับวรวุฒิเนี่ยครับ อ่านได้ดีครับกองกลางของอุทัยธานี และมีโอกาสได้โต้แล้วครับลูกนี้ <laughs> ริคาโดซาโตสลุยเข้าไปในเขตโทษโอ้โหเจอเสียบและผู้ตัดสินชี้ไปจุดโทษครับโอ้โห แม่เสียจุดโทษสองครั้งแล้วครับสำหรับพัทยาดอลฟินในเกมวันนี้
ดูจังหวะติดเครื่องมาครับแล้วเร็วกว่าอีกแล้วครับโอ้โหแต่ว่าจังหวะสไลด์ดูตรงนี้นะครับ มันมีขาซ้ายที่เหมือนจะโดนบอลหน่อยๆนะแต่ว่าขาขวาเนี่ยไปโดนริคาโด้เลยครับ
ริคาโดซาโตสวิ่งเข้ามาซัดลูกนี้โอ้โหคราวนี้ยิงไปตรงๆเลยครับ
วิ่งมายิงเยอะแยะมากๆนะครับ เลือกไปตรงกลางเลยครับ ดึงรอให้ทางหัสชัยเนี่ยพุ่งไปก่อนด้วยนะครับ แล้วก็ยิงแบบนิ่มๆเข้าไป
กลับมาลุ้นกันต่อครับพัทยาดอลฟินจะได้ประตูตีไข่แตกหรือไม่ครับกับอีกแปดนาทีไม่รวมทดเจ็บที่เหลือนะครับ เปิดเข้ามาด้วยขวาแล้วมงเช็ดลูกนี้แหมยังไปติดเซฟของวรวุฒิมีโอกาสยิงอีกครั้งหนึ่งก็ไม่ได้ครับ ได้ครองบอลอีกครั้งหนึ่งครับนี่ครับ โอ้โหดักสบายครับจังหวะแบบนี้ ซานโตส แลบให้แล้วครับชีโกซี่และหลุดขึ้นหน้ามาจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห เอาจังหวะนี้หลุดอีกแล้วครับชีโกซี่มีริคาโดซานโตสประคองให้อยู่ตัดสินใจยิงเองแล้วก็ได้ประตูที่สี่ครับ เด็ดขาดจริงๆครับชีโกซี่ลูกนี้ครับชนเสาเข้าไปเลยครับ
โอ้หลุดมาเฉยเลยครับพยายามมาเช็คไลน์แล้วเพื่อนไม่เช็คด้วยเลยครับตรงนี้จดจ่อครับโอ้โหล่อเป้าเข้าไปเลยครับ ชิโกซี่เอมบาครับประตูที่สิบของเขาในไทยลีกสามฤดูกาลนี้ครับ
แหมเห็นทางซานโตสขึ้นมาก็ ไม่จ่ายแล้วครับเพราะว่ายิงไปสามลูกแล้วครับ นพทัศนนท์ครับ ขยับขึ้นหน้ามาแล้วก็เปิดลูกนี้ก็ยังไม่ดีครับไปติดทางวัฒนา ยังได้ครองบอลอยู่ครับพัทยาดอลฟิน บอลมาอยู่ที่เปโด เปิดเข้ามาตรงกลางลูกนี้เอาจนได้ครับโอ้ไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสี่
จังหวะทางขวาเนี่ยเปโดรไปรับบอลแล้วปาดเข้ามาครับโอ้โหข้ามหลอกแล้วยิงเข้าไปเลยครับต้องชมนะจังหวะข้ามหลอกแล้วทำให้แนวรับของทางอุทัยเองก็เสียจังหวะกันเล่นไปเหมือนกันนะครับ ยิงง่ายๆเข้าไปเลยครับทางเอเมอร์สัน
ไม่มีใครเลยครับตรงนั้น ผู้เล่นของอุทัยธานีหายไปไหนหมด และผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมนะครับเป็นชัยชนะของอุทัยธานีครับเอาชนะพัทยาดอลฟินไปได้ครับสี่ประตูต่อหนึ่ง